ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าเงินบาทของไทยเรานั้นไม่ได้หมุนเวียนแค่ในประเทศไทยของเราเท่านั้นนะครับ แต่เงินบาทไทยกำลังเดินข้ามพรมแดนไปทั่วโลกสำหรับเนื้อหาของคลิปในวันนี้นายธนาจะพาทุกท่านมารู้จักกับ 10 อันดับประเทศที่ใช้เงินบาทไทยแทนเงินตัวเองนะครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปวิดีโอฝากทุกท่านกดไลค์และกดติดตามให้กับนายธนาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ อันดับที่ 1 ประเทศญี่ปุ่น ถ้าหากว่าใครมาถามว่าประเทศไหนคือคู่ชีวิตทางเศรษฐกิจของไทยมากที่สุด แน่นอนว่าคำตอบที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นญี่ปุ่นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะญี่ปุ่นกับไทยนั้นถือได้ว่าจับมือกันแน่นมาตลอดหลายทศวรรษ แถมญี่ปุ่นนั้นยังเป็นมิตรที่ดีกับไทยมาด้วยดีตลอด โดยไล่เรียงมาจากยุคแรกๆที่พวกเขานั้นมาก่อตั้งโรงงานอุตสาหกรรมในไทยเป็นชาติแรกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอุตสาหกรรมยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ แต่ถ้าหากพูดถึงชื่อบริษัทแล้วก็คลิปนี้ต้องยาวมากแน่ๆเลยนะครับ โดยบริษัทของญี่ปุ่นเหล่านี้เข้ามาก่อตั้งในประเทศไทย พวกเขาไม่ได้ใช้เงินญี่ปุ่นหรือเงินเยนในการหมุนธุรกิจแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นเงินบาทตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยทีเดียว และบริษัทญี่ปุ่นจะมีบัญชีไทยเป็นเงินบาทเป็นของตัวเองนะครับ ไว้สำหรับหมุนเวียนธุรกิจโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างซัพพลายเออร์ การโอนเงินโบนัสให้พนักงาน หรือแม้กระทั่งการจ่ายเงินภาษีให้กับรัฐบาลไทย ซึ่งพวกเขานั้นมองว่าเงินบาทไทยนั้นแข็งแกร่งพอ ตั้งแต่ปีค.ศ. 2020 ธนาคารกลางของสองประเทศไม่ว่าจะเป็น BOT ของไทยและ BOJ ของญี่ปุ่น ได้ลงนามในข้อตกลง เพื่อให้เงินเยนกับเงินบาทนั้นสามารถแลกเปลี่ยนกันได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านดอลลาร์อีกต่อไป ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่น และญี่ปุ่นนั้นก็ไม่เคยที่จะทิ้งเราไปไหน และเป็นมิตรที่ดีต่อกันด้วยดีเสมอมา อันดับที่ 2 ประเทศจีน สำหรับจีนนั้นถือได้ว่าเป็นพี่เบิ้มแห่งเอเชียอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่คาดคิดว่าพวกเขามีการใช้เงินบาทเหมือนกัน แต่ทุกคนรู้หรือไม่ครับว่าจีนนั้นมักจะเป็นอันดับที่ 1 ประเภทที่คู่ค้าของไทย หรือภาษาทั่วไปเรียกว่า จีนมีการค้าขายกับไทยมากที่สุดนั่นเอง ซึ่งจีนมักจะซื้อของจากไทยจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไทย ยางพาราและอาหารทะเล เมื่อมีการทำการค้าระหว่างกัน เงินบาทก็เป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน เนื่องจากจีนนั้นต้องการที่ลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ และนอกจากนี้เงินบาทของประเทศไทยของเรายังมีเสถียรภาพในแง่ทางธุรกิจที่แข็งแกร่ง ธุรกิจนำเข้าของสินค้าจากประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ทุเรียนมังคุดและสินค้าแบรนด์ไทยหลายๆอย่าง มักจะชำระเป็นเงินบาทโดยตรง ธนาคารใหญ่ของจีนเช่น Bank of China ถึงกับเปิดบัญชีเงินบาทสำหรับลูกค้ารายใหญ่ที่ค้าขายกับไทยไว้เลยทีเดียว นับตั้งแต่ปีค.ศ. 2011 ทางไทยกับจีนได้ลงนามในข้อตกลงกัน ในเรื่องการแลกเปลี่ยนเงินตราทวิภาคีใน2ประเทศ สามารถใช้เงินตัวเองได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่งผลให้เงินบาทไทยไหลเข้าสู่ระบบการค้าของจีนไล่ไปตั้งแต่ธุรกิจไปจนถึงรัฐบาล ซึ่งส่งผลให้เงินบาทของไทยนั้น คือสกุลเงินที่ทางจีนให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆในอาเซียนเลยทีเดียว อันดับที่ 3 ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ว่าไทยกับสหรัฐนั้นจะอยู่คนละทวีป และคนละซีกโลกเลยทีเดียว ฟังดูไม่น่าเป็นไปได้นะครับ แต่ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าทุกวันนี้มีคนไทยไม่น้อยเลยที่มีรายได้จากสหรัฐอเมริกา โดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่นั่น โดยสกุลเงินบาทนั้นได้ไหลเข้าออกทุกวันไม่ใช่หลักล้านนะครับ แต่เป็นหลักพันล้านบาทต่อวันเลยทีเดียว ซึ่งเรานั้นไม่รู้ตัวกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปฟ้าที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องเรานั้นทำคลิปเรียวสร้างรายได้ หรือแอร์เปิดการค้ามองเห็น หรือจะเป็นแอป YouTube ไปจนถึงคนขายสินค้าผ่านแอป Amazon โดยรายได้เหล่านี้มาจากฝั่งอเมริกานั่นเอง และถูกโอนข้ามโลกมายังประเทศไทย อีกทั้งยังมีบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกาจำนวนมาก ที่มาทำธุรกิจในประเทศไทย โดยใช้เงินบาทกัน และทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าเงินบาทของไทยนั้นติด1ใน 10 อันดับสกุลเงินที่ถูกใช้ชำระมากที่สุดในโลกนะครับ อันดับที่ 4 ประเทศเวียดนาม เวียดนามแม้จะมีสกุลเงินเป็นของตัวเองนั่นก็คือเงินดงนะครับ แต่ในแง่ของโลกธุรกิจในหมวดของการนำเข้าเงินบาทไทย กลับเป็นสกุลเงินที่สำคัญที่ซ่อนอยู่ในบัญชีของหลายบริษัทในเวียดนาม ฟังดูเรื่องนี้อาจจะดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ ว่าเงินบาทของไทยเรานั้นเข้าไปถึงเวียดนามได้อย่างไร ทั้งที่สองประเทศนี้ ไม่ได้มีพรมแดนติดต่อกันเลยด้วยซ้ำคำตอบก็คือเพราะสินค้าไทย เนื่องจากสินค้าของประเทศไทยนั้นขายดีมากในเวียดนาม ตั้งแต่สินค้าประเภทผลไม้ รวมถึงผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องสำอาง ถือว่าครองตลาดผู้บริโภคชาวเวียดนามมาอย่างยาวนาน เมื่อเขาซื้อของเรามากมายในขณะนี้ บริษัทนำเข้าของเวียดนามจึงเลือกที่จะใช้เงินบาทซื้อจากไทยโดยตรง โดยไม่ต้องแปลงผ่านดอลลาร์ พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องเสียค่าแลกเปลี่ยนที่ซ้ำซ้อน เวียดนามนำเข้าสินค้าจากไทยมากกว่าที่ส่งออกให้กับไทย และไทยคือคู่ค้าลำดับต้นๆของเวียดนามในอาเซียน และที่สำคัญค่าเงินไทยก็มีเสถียรภาพมากกว่าเงินดองของเวียดนามในปัจจุบันทำให้เงินบาทไทยค่อยๆแทรกซึมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจของเวียดนาม และปัจจุบันนั้น เงินบาทไทยเป็นสกุลเงินลับในระบบเศรษฐกิจของเวียดนาม และช่วยขับเคลื่อนการค้าระหว่างสองประเทศให้ราบรื่นยิ่งขึ้นนะครับ อันดับที่ 5 เกาะฮ่องกง ในสายตาของหลาย ๆ ท่านฮ่องกงอาจเป็นแค่มหานครทางการค้า ที่มากมายไปด้วยห้างสรรพสินค้าแบรนด์เนม รวมถึงรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่ทว่าในโลกของเศรษฐกิจจริงนั้น ประเทศไทยของเราถือได้ว่าเป็นจุดหมายปลายทางที่สำคัญของนักลงทุนเหล่านั้น โดยที่ฮ่องกงนั้นมีนักลงทุนไม่ใช่แค่ผู้ดูหรือผู้ชมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเรานำมาเปิดรายนามการลงทุนจากนักลงทุนต่างประเทศแล้วก็ แน่นอนว่าฮ่องกงมักจะติด1ใน 3 ในแง่ของการลงทุนในไทยมากที่สุดแทบทุกปี โดยเฉพาะในด้านอสังหาริมทรัพย์ โรงแรม คอนโดมิเนียม ตลอดจนธุรกิจและบริการระดับพรีเมียม ซึ่งพวกเขาไม่ได้ซื้อมาแล้วขายไปเท่านั้นนะครับ แต่เขายังมีการบริหารจริง และฮ่องกงนั้นคือหนึ่งในชาติที่ใช้เงินบาทหมุนระบบเศรษฐกิจไทยมากที่สุดในเอเชีย นักลงทุนฮ่องกงจำนวนมากเลือกที่จะถือเงินบาทเป็นทรัพย์สินในระยะยาว บางรายถึงขั้นที่ว่าเปิดบัญชีเงินบาทในธนาคารไทยโดยตรง เพราะเล็งเห็นว่าเศรษฐกิจของไทยมีความมั่นคงกว่าฮ่องกงในบางช่วงเลยทีเดียว อันดับที่ 6 ประเทศกัมพูชา ในชีวิตจริงนั้น คนกัมพูชาเลือกที่จะใช้เงินบาทกับเงินดอลลาร์มากกว่าเงินเรียวของพวกเขาเอง โดยเฉพาะตามเมืองใหญ่ๆ บริเวณพื้นที่ค้าขายชายแดนกับไทย ไม่ว่าจะเป็นปอยเปตที่ตรงข้ามกับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พวกวินมอเตอร์ไซค์3ล้อเครื่อง หรือแม้กระทั่งแม่ค้าในตลาด พวกเขาเหล่านี้ยอมรับเงินบาทไทยและจับจ่ายกันอย่างสบายๆ โดยที่อัตราแลกเปลี่ยน 1 บาทไทยอยู่ที่ประมาณ 120-125 เรียวกัมพูชา ที่สำคัญไปกว่านั้น แรงงานกัมพูชาที่มาทำงานในไทยนั้นมากกว่า 519,000 ชีวิต เวลาพวกเขาส่งเงินกลับบ้าน มักจะส่งเงินเป็นเงินบาทนะครับ โดยไม่ต้องแลกให้ยุ่งยาก และที่สำคัญไม่เสียเปรียบอัตราแลกเปลี่ยนด้วย ส่งผลให้ที่นั่นมีความคุ้นชินกับเงินบาทไทยเป็นอย่างมาก และเลือกที่จะใช้เงินบาทไทยเป็นเงินสกุลรอง นั่นก็คือรองจากดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง อันดับที่ 7 ประเทศมาเลเซีย ถ้าหากพูดถึงต่างประเทศที่ใช้เงินบาทเยอะ เราอาจจะนึกถึงสปป.ลาวหรือเมียนมาอย่างแน่นอน แต่ทุกท่านรู้หรือไม่ครับว่า ประเทศมาเลเซียนั้นเป็นประเทศที่หลายๆคนนึกไม่ถึงกันเลยนะครับ แต่พวกเขาคุ้นเคยกันดีกับเงินบาทและจับจ่ายใช้สอยกันเป็นประจำในชีวิตประจำวันเลยทีเดียว พื้นที่ชายแดนใต้ของไทยอย่างปาดังเบซา เบตงหรือแม้กระทั่งสุไหงโกลกและสะเดา มีเงินไทยวิ่งเข้าออกกันอยู่ตลอดเวลา เพราะชาวมาเลเซียหลงรักการท่องเที่ยวเมืองไทยเป็นอย่างมาก ซึ่งจากตัวเลขสถิติหลังจากที่สถานการณ์โควิดคลี่คลายลง สถิตินักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียถือว่าพุ่งมากเลยทีเดียว โดยข้อมูลสถิติจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุไว้ว่า ชาวมาเลเซียเดินทางมาท่องเที่ยวที่เมืองไทยทะลุ 3 ล้านคน ติดต่อกัน 3 อันดับประเทศที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยมากที่สุดในโลก พวกเขามาแน่นอนว่า เงินที่เขาใช้จ่ายก็คือเงินบาทนั่นเอง เนื่องจากเงินไทยคำนวณง่ายและค่อนข้างเสถียรนั่นเอง โดย1ริงกิตของมาเลเซียเทียบเท่ากับ 7-8 บาทไทยบวกลบนะครับ อันดับที่ 8 ประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่มีขนาดเล็ก เล็กกว่ากรุงเทพมหานครถึง 2.16 เท่าเลยทีเดียว แต่รู้หรือไม่ครับว่าสิงคโปร์นั้นเป็นประเทศที่ใช้เงินบาทในการลงทุนมากที่สุดในอาเซียน สิงคโปร์เต็มไปด้วยกองทุน นักลงทุนรายใหญ่ บริษัทข้ามชาติ ตลอดจนบริษัทระดับโลก และประเทศไทยของเรานั้น เป็นประเทศที่พวกเขาลงทุนมากที่สุดนะครับ หากจัดอันดับมูลค่าการลงทุน 5 ประเทศที่ลงทุนหนักที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา สิงคโปร์นี่แหละที่มาลงทุนในไทยเป็นเม็ดเงินมากถึง 86,550 ล้านบาทเลยทีเดียว และสะพานที่เชื่อมการลงทุนนั่นก็คือเงินบาทของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือที่รู้จักกันดีคือ FDI การซื้อคอนโด โรงแรม รีสอร์ท การถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย หรือแม้กระทั่งการลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมหรือสตาร์ทอัพ จะเป็นการใช้เงินบาทของไทยเรานี่แหละครับ เป็นสื่อกลางในการลงทุน บริษัทสิงคโปร์หลายแห่ง มีพนักงานในไทยหรือมีสาขาย่อยอยู่ในหัวเมืองต่างๆ เช่น ภูเก็ต เชียงใหม่ ก็เลือกที่จะจ่ายเงินบาทโดยตรง และนี่คือเรื่องจริงที่เงินบาทไทย ไม่ได้อยู่แค่ในตลาดการท่องเที่ยว หรือตลาดการค้าชายแดนเท่านั้น แต่นับได้ว่าเข้าไปอยู่ในระบบการเงินของอาเซียน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อันดับที่ 9 ประเทศเมียนมา ปัจจุบันนั้นเมียนมานับเป็นประเทศที่ยังห่างไกลกับคำว่าสงบสุขนะครับ เพราะนับตั้งแต่มีการรัฐประหารเมื่อปี พ.ศ. 2564 หรือ ค.ศ. 2021 ซึ่งทำให้ระบบเศรษฐกิจของเมียนมาซบเซาอย่างหนัก เงินจาร์ดของเมียนมาอ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง จากเมื่อก่อน 1,300 จาร์ดต่อ 1 ดอลลาร์ แต่ปัจจุบันพุ่งทะลุไป 2,100 จาร์ดต่อ 1 ดอลลาร์เลยทีเดียว ทำให้ราคาสินค้าภายในประเทศแพงขึ้น ราคาข้าวของในตลาดมีการผันผวนรายวัน ทำให้ประชาชนในประเทศเริ่มที่จะไม่เชื่อมั่นในเงินจาร์ดของตัวเอง สำหรับไทยและเมียนมานั้น มีพรมแดนติดต่อกันนับพันกิโลเลยทีเดียว โดยจุดผ่านแดนที่สำคัญหลายแห่งด้วยกันอาทิ แม่สอดเมยวดี แม่สายท่าขี้เหล็ก ซึ่งจุดผ่านแดนเหล่านี้ถือว่าสำคัญมากๆ ของการค้าชายแดนไทย โดยการค้าขายระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศนั้น ก็มีมานานหลายสิบปีแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่เริ่มใช้เงิน เป็นสื่อกลางแทนเงินจาร์ดในการซื้อขาย โดยไล่จากของเล็กๆ เช่นขนมนมเนย ไปจนถึงสินค้าขนาดใหญ่ อีกทั้งเงินบาทยังช่วยลดระดับความซับซ้อนของการแลกเปลี่ยน ทำให้ร้านค้าต่างๆ ถึงกับติดป้ายรับเงินบาทกันเลยทีเดียว และปัจจุบันนั้นประเทศเมียนมา มีแรงงานที่เดินทางมาที่ไทย 2,900,000 คนเลยทีเดียว และการโอนเงินกลับบ้านนั้นก็เป็นการโอนเงินบาทโดยตรง ไม่ต้องแปลงเป็นเงินจาร์ดให้ยุ่งยาก ส่งผลให้ครอบครัวที่รับเงินฝั่งนั้น ก็คุ้นเคยกับเงินบาทไทยเป็นอย่างดี นอกจากนี้ประชาชนยังกล่าวว่า การถือเงินบาทนั้นดีกว่าเงินจัดทั่วไป ดังนั้นการใช้เงินบาทที่นี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด อันดับที่ 10 สปป.ลาว สำหรับสปป.ลาวนั้น ไม่ได้มีแค่ใกล้ชิดกับไทยทางด้านภูมิศาสตร์เท่านั้นนะครับ แต่ลาวยังมีความใกล้ชิดทางด้านวัฒนธรรม ภาษา วิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณี โดยไทยกับลาวนั้นมีพรมแดนติดต่อกันหลายจุดด้วยกันอาทิ สะพานมิตรภาพไทยลาว รวมถึงกิจการการค้าชายแดน ซึ่งในพื้นที่เมืองชายแดนนั้น มีเมืองท่องเที่ยวร่วมด้วย มักจะพบว่าร้านค้าต่างๆ โรงแรมตลอดจนบริการอื่นๆ ให้การยอมรับเงินบาทไทย ในการใช้สกุลเงินไทยนั้นทำให้เป็นการลดขั้นตอนการแลกเปลี่ยนเงินตราที่สำคัญสำหรับผู้ค้าและนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศไทยนั่นเอง และในทางกลับกัน เงินกีบของลาวช่วงนี้ถือได้ว่าตัวลงเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งในอดีตนั้น 1 บาทไทยแลกได้ 250 กีบ แต่ในปัจจุบันนั้นพุ่งทะลุไปกว่า 665 กีบต่อ 1 บาทเลยทีเดียวทำให้ราคาสินค้าที่ลาวพุ่งขึ้นไม่หยุด อีกทั้งระบบเศรษฐกิจของเศรษฐกิจลาวนั้น พึ่งพาการนำเข้าสินค้าจากไทยกว่า 60% ซึ่งไทยนั้นเป็นคู่ค้าอันดับที่ 1 ของสปป.ลาว ส่วนสปป.ลาวนั้นเป็นคู่ค้าลำดับที่ 19 ของประเทศไทยนะครับ สินค้าส่งออกไปยังสปป.ลาวที่สำคัญได้แก่ น้ำมันสำเร็จรูป สินค้าปศุสัตว์ รถยนต์และส่วนประกอบ เคมีภัณฑ์ เครื่องสำอาง โดยพี่น้องชาวสปป.ลาวนั้น ได้หันมาใช้เงินบาทไทยกันแบบเห็นได้ชัด อีกทั้งในปัจจุบันแรงงานชาวลาว ก็มาทำงานที่ไทยเกือบ 300,000 คนเลยทีเดียว เมื่อพวกเขาเหล่านี้ได้เงินเดือนก็ส่งไปเป็นเงินไทย
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายกับไทยอยู่ตลอดเวลาแทบไม่ต้องสนใจอัตราแลกเปลี่ยนกันเลยทีเดียว เพราะใช้เงินบาทในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว และยิ่งบรรดาชายแดนหรือพื้นที่ท่องเที่ยวชายแดนนั้น เงินบาทไทยถือได้ว่าเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากกว่าเงินกีบของตัวเองซะอีกนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลที่นำเสนอใน EP นี้นะครับสำหรับข้อมูลผิดพลาดประการใดทางช่องของเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ